ศาสดาของเดรัจฉานวิชาหาตัวเจอไหม ไม่เจอ แต่ก็รักษาไว้ทำ แต่ไม่รู้ทำเพื่อใครใครเป็นคนบัญญัติใครรู้ใครบัญญัติขึ้นมาไม่รู้แต่เขาทำกัน ทำตามๆกันไปใช่ไหมอ่า หาตัวคนบัญญัติก็ไม่ได้ หาได้ไหมคนบัญญัติใครบัญญัติพรมน้ำมนต์รู้ไหม ไม่รู้ อืมก็เชื่อนะอืม <laughs> เชื่อต่อแม้ได้สักหยดหนึ่งก็สบายใจ <laughs> ใช่ไหมอ่าใช่ไหม อืม อินเดียเนี่ยเขามีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย พระพุทธเจ้าเดินไปที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ พราหมณ์เขาบอก อ้าวสมณะโคตมะจะไปสงสนานด้วยน้ำหรือ พระเจ้าตอบว่าไง ประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้โอ้โหเจอเข้าไปเห็นไหมเออน้ำมันก็คือน้ำอ่ะมันจะทำให้เราดีเราเลวได้ยังไงนี่เห็นไหม มันเป็นท่าตามธรรมชาติ มันทำให้โยมดีเลวขึ้นมาไม่ได้ต่อให้ไปกินไปดื่มไปอาบ นะแต่พวกพราหมณ์เขาเชื่อกันในครั้งก่อน เขาคิดว่าลงไปในแม่น้ำแล้วแม่น้ำมันพัดบาปกรรมมันจะลอยตามน้ำไป เออโยมเชื่อไหมล่ะเขาเลยเรียกพิธีลอยบาป อ่า พระเจ้าก็เคยลองมั่งแล้วนะก่อนท่านตรัสรู้ท่านก็ลอยเหมือนกันเอาละวัดเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นเอามันสามรอบ ถ้าโยมว่าน้ำมนต์ดีลดมันสามรอบดีไหมทุกวัน <laughs> มันดีเนี่ยลดมันตลอดเลยลดตลอดเลยใช่ไหม ไม่เอาอีกแล้วเอาก็มันดีไม่ใช่เหรอดีต้องทำบ่อยๆสิ ไม่เอาเหมือนกันนะอ่า มันไม่ดีเพราะอะไร <coughs> เพราะว่าโยมกำลังเข้าใจผิดเรื่องอะไร เรื่องมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมแบบที่หนึ่งมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมพุทธเจ้าบอกมีสี่อย่าง มนุษย์จะคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล อันที่สองคิดว่ามนุษย์หรือกรรมเกิดจากตนเองบันดาล อันที่สามคิดว่าเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นอันที่สี่คิดว่าเกิดมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ นะ โยมดูสิว่าในปัจจุบันนี้เรามีพิธีแก้กรรมกันมากมายเลยใช่ไหม มันก็จะเป็นเรื่องของพิธีกรรมใช่ไหม พิธีกรรม แล้วเขาก็บอกว่ามันแก้กรรมให้เราได้ใช่ไหม ทั้งที่ไอ้คนไปแก้กรรมก็ยังไม่รู้จักเลยว่ากรรมคืออะไรใช่ไหมอ่า และ แหม่ไอ้เครื่องรางของขลังนี่นะโยมนะ มันขวางกั้นมรรคผลด้วยนะ อืมพระเจ้าตรัสไว้ในไหนนะเดี๋ยวให้ดูนะมีนี่นี่นี่ อันนี้ อยากรู้ไปอ่านเล่มนี้ เดรัจฉานวิชา อ่าขวางกั้นมรรคผลนิพพาน เดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชามีอะไรบ้าง ไม่อยากบอกเลย กลัวโยมช้ำใจ นะ สงสัยจะโดนหลายคนนะเนี่ย นะ เดรัจฉานวิชาเนี่ยโยมไปอ่านเนี่ย ตรัสไปในสัมปนศีลาสิบสามพระสูตรตรัสไว้สิบสามบุคคลสิบสามสถานที่ หนึ่งพระสูตรเนี่ยตรัสว่าพระองค์เองไม่ทำเรื่องพวกนี้ละ อีกสิบสองพระสูตรสั่งภิกขุห้ามทำ <coughs> นะ เพราะวิชาคือความรู้เหล่านี้ขวางกั้นมรรคผลวันนี้เราเอาความจริงไม่เอาความถูกใจนะอ่าเอาความจริงอ่า ส่วนใครจะถูกใจแบบไหนตามสะดวก <laughs> นะ <coughs> พระเจ้าบอกมีอะไร ขวางกั้นมรรคผล บอกสมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง อืมอ่าอยากดูไหม นะเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คืออะไรการบนมีไหมประเทศไทย มี แก้บนมีไหมมีไล่มนมีไหมมีสอนมนป้องกันบ้านเรือนมีไหม มีกระเทยเป็นชายชายเป็นกระเทย ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะ ทำพิธีปลูกเรือนมีไหม บวงสรวงบวงสรวงในที่พื้นที่มีไหม พ่นน้ำมนต์มีไหม รดน้ำมนต์มีไหม บูชาไฟ ไม่ค่อยฮิตไม่ค่อยฮิตอ่า ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีใครว่าเวลาเชิญพระมาแล้วมาบูชาไฟในบ้านใช่ไหม แต่ฮิตคืออะไรรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์อ่า นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเดรัจฉานวิชาอันนี้หน่อยเดียวนะผู้เจ้าตรัสเป็นสิบสิบหน้าเลยนะ อันนี้อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นะอันนี้หน่อยเดียวอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกลองให้ดู <coughs> นะ เนี่ย อ่า ดูฤกษ์นะ ให้ฤกษ์มงคลวิวาหะมงคลอาวาหะมงคลดูฤกษ์เรียงเคียงหมอนดูฤกษ์หย่าร้างดูฤกษ์เก็บทรัพย์จ่ายทรัพย์ ดูโชคดีดูเคราะห์ร้ายนะ อ่าเนี่ย มีเห็นนะอ่ามีอะไรอีก นะ ทายลักษณะในร่างกายทายเสียงนกเสียงกาอืม เนี่ย ทายอวัยวะมีไหม อ่ามี นะทายลางดีลางร้ายทำนายฝันมีไหม อ่านะทำพิธีบูชาไฟนะอ่าซัดโปยแกบโปยลำทำพิธีซัดข้าวสารนะ เสกเป่ามีไหม มีเยอะเลยเป็นหมอปลุกเสกมีไหม มี เนี่ย เยอะยังมีอีกเยอะอีกหลายสิบหน้านะ อ่า อันนี้ขวางกั้นมรรคผลนิพพานหมดเลย ทำแล้วไปอบายต่อ นะเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิตรัสกับคามณิมีสองอย่างคือนรกกำเนิดเดรัจฉาน เลือกเอานะ ชอบใคร <laughs> จะชอบแบบไหนนี่ตรัสกับคามินินะอ่า ศาสดาของเดรัจฉานวิชาหาตัวเจอไหม ไม่เจอ แต่ก็รักษาไว้ทำ แต่ไม่รู้ทำเพื่อใครใครเป็นคนบัญญัติใครรู้ใครบัญญัติขึ้นมาไม่รู้แต่เขาทำกัน ทำตามๆกันไปใช่ไหมอ่า หาตัวคนบัญญัติก็ไม่ได้ หาได้ไหมคนบัญญัติใครบัญญัติพรมน้ำมนต์รู้ไหม ไม่รู้ อืมก็เชื่อนะอืม <laughs> เชื่อต่อแม้ได้สักหยดหนึ่งก็สบายใจ <laughs> ใช่ไหมอ่าใช่ไหม อืม